Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. I could never get attached. When I start to feel unattached, somehow I was in a feeling bad. Baby, I am not your dad. It's not all you want from me. I just want your company. Girls obvious, elephant in the room. We about to be done, I'm so confused. You're starting it, now I'm in a mood. Now we arguing in my
เฮ้ย เฮ้ย โอเค มา สวัสดีทุกคนนะนะ ก็อยู่กับช่อง L ไนน์ Channel อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับม้าสเปลหัวร้อนนะครับ หัวร้อนอะไรนี่ หัวร้อนนี่ เฮ้ย เราดูกันว่าสเปลนี้กับม้ามันจะเข้ากันหรือไม่นะ เหมือนเราจะเจอกับลิกเตอร์นะครับผม ที่จริงเราจะไป roam ก็ได้นะ แต่ว่าไม่เป็นไร offlane อะ เกิดเร็ว มา คุมป่าฝ่ายตรงข้ามนะครับ ไม่ให้เขาได้เข้าพุ่มนะ โอเค ลิกเตอร์จะเสียเปรียบเรานิดหนึ่งนะ เขา burst damage เราไม่ได้เร็วเท่าเรานะ อาจจะแวบ stun ไปทีหนึ่ง มาดิ มาดิครับ มาดิ มาดิ อืมมือไม่โดน ปลา auto ก็เงี้ยแหละครับ โดนยาก มาดิ มา คิดว่าเชิงหนาเหรอ เชิงหนาเหรอ เอาไม่โดนอีกแล้วนะ ให้อีกรอบ ให้อีกรอบหนึ่ง รอบนี้โดนว่ะ ปั่นไปก่อนเขามีกาลีมาช่วยนะ skill ดัก โอเค ผมหลบได้ เขาอยู่พุ่มขวานี่แหละ สกัดมาด้านหลังฮะ ช้าแล้วครับจังหวะนี้ ไปทุบ ทุบ โอเค ไม่เป็นไรเพื่อน ถือว่าไหวชิวๆ เราออกเป็นตัดเลือดดีไหม ลิกเตอร์ก็รีเลือดนะ โอเค เรา ulti แล้วครับ ได้เวลาสนุกแล้วเซ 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 สนุกแล้วเซ เออ first blood ครับ คุ้มกว่าเยอะ มันตอดเราได้นะ แต่มาจะฆ่าเรายาก ถ้ามันไม่มี execute ใช่ มันไม่มี เรากลับบ้านก่อน ไปเติมเลือด เฮ้ย รอ wave เข้าป้อมดีกว่า น่าจะเคลียร์ได้อยู่ เขา wave เข้าป้อม อื้อหือ ปามือว่าวโชว์ไปหนึ่ง step เอามาเอาจริง เอาจริง ผมอาจจะตายได้ ผมตาย และมันก็ตาย เรียบร้อย ไม่ไหวค่ะ เอาเหรอมาดิ มาดิ จิ้มแม่แรง แต่แซงทางโค้งนะจ๊ะ อืม ตี คุมเชิง ปั่น ตี มือโดน ขู่ไว้ก่อน มันจะมีตัวลงมา เป็นเมดหรือว่าป่า เราเดินไปเช็คหน่อยนะ เมดเราคงไม่ลงมาเอากลางแหละ เราเวฟกลางเลยดีกว่า อันนี้ flicker นะ flicker ไปแล้วนะ ลิกเตอร์ต้องขึ้นมาแน่นอนรอบนี้ ลิกเตอร์ไม่ขึ้น โอเค เราปล่อย wave กลางให้ป่าเลย ได้โอนิบิวแล้วนะครับผม ออก Spear of Longinus แม่มเลย ปั่นไปทีหนึ่ง ตี ตี โอเค เขาเรียกว่า สวัสดีทักทาย ป่าอยู่บนมันคงไม่เอา dark หรอกเพื่อน อันนี้ เอาดีครับ มาดีครับ เอาเหรอ เอาเหรอ เขาเรียกว่าคาดเดาแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะงัดใส่เรา มันจะงัดทั้งงัดใส่เรา มันมาแล้ว เอาจริง เอาจริง มาดิครับ เอา โอเค flicker เราก็พอนะ ไม่ต้องไปไล่ขนาดนั้นนะ มาดิ มาดิครับ มาดิครับ เออ โห บนนี้ เอาเรื่องกันใหญ่เลยนะ ฝ่ายตรงข้ามในบนเนี่ย ไม่ได้ เดี๋ยว wave เข้า เดี๋ยว wave เข้า ไม่มี มันตีมัน cooldown เร็วกว่าเรานะ ถ้ามันจะเอาเซตหยอดใส่เราแล้วจังหวะนี้ เชิงไว้ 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 จุ๊บ อันแน่ มาดิ มาดิครับ มีวีค เอ้ย มีวีคกว่า มีหัวร้อนนะจ๊ะ เอาดิ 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 แตก แตกหนึ่งเรียบร้อย นี่คือของขวัญสลับคนหิว ฉันไปเชียร์เองเพื่อน ควบไม้ไปเลย เออ เออ ปาด ปาด โอ้ มันจะเอาผม เอาจริง เรามีวีค เอ้ย ไม่ใช่วีค เรียกว่าอะไรนะ โอ้โห เราพลาดจังหวะนี้ เอาจริง ไม่โดน flicker ปาดรับไล่ ไล่ stun stun ไล่ ไล่ ไล่สุด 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 แต้ม หายไปเลย ออกมาเพื่อน ออกมา ออกมา นี่ spell นี้มันก็มีดีอย่างนี้แหละครับผม shutdown นะ ฝากตีบนหน่อยนะเพื่อนนะ เดี๋ยวเราไปรีเลือดก่อน เดี๋ยวขี้มียืนโชว์ด้วย เอาเรื่องจัด มันอันตีมาแล้วนะ มันจะเอาจริงนะ ข้ามไปก่อน ไปไปทำไรอ่ะวัยรุ่น มาแล้วครับแมน เตก ฉันไม่ทำอะไรแนวเอ้ยฉันไม่ทำอะไรเธอหรอกไวโอเลตฉันแค่วิ่งมาทักทายเฉยๆสกอร์เราจะแย่นะตานี้แต่เราเน้นให้เพื่อนเล่นง่ายนะ โอเคจังหวะนี้ลิงเรา มีของเยอะมากๆได้สลิกสติงแล้วลิงของเราจังหวะนี้ หนึ่ง kill กับอีก สาม assist นะครับส่วนเราก็สอง kill กับอีกสาม assist นะ สอง kill นี่คือแบบได้มาแบบแรกๆนะครับ จุบจุบปาดตีโอเคเพื่อเราได้ Dark Slayer นะครับผม เฮ้ยไวโอเลตเลือดเหลือประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ปั่นไปทีหนึ่ง ตอนนี้แหลกมากเลยนะเราไปเคลียร์บนก่อนแล้วกัน บอกทุกคนถอยก่อนนะ เราไม่อยู่นะ ถ้าเกิด fight ใหญ่เมื่อไหร่เราได้เปรียบมากเลยเพราะว่า ตัวเราขี้โกงตอนที่อยู่ fight อะ ไม่มีใครล้มเราได้บอกแค่นี้แหละถ้าเราอยู่ fight อะ ปุ๊บ ทำไมมัน lag แปลกๆ frame rate ตกนะ ตกมาห้าสิบกว่า โอเคได้การเวทมาแล้วจ้า ออก full tank เลยก็ได้นะจริงๆอ่ะมันไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกตัวเนี้ย ครับเกิด fight ใหญ่จังหวะนี้ เราวีค ulti ไปเลย สวัสดีครับ สมาชิก ทั้งหลาย ซึ่งมากไปด้วยยา ป่าแตกหนึ่ง โอ้โหมือไม่โดน โอเคถอยก่อนนะเพื่อนนะ สวัสดี อุ้ย ตายเรียบร้อยลิเลียนา ลงมาคุยกับรากมะม่วง ปิ้วโอเคเราวิ่งก่อนนะ ออกกันเวทสองชิ้นดีกว่าเพราะว่าอันนี้มีของทางด้านรีเลือดด้วยนะ กายสแตนดาร์ดกับเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่เวลา passive มันติด จุบจุบจุบ ulti ไปครับแมน แมนแตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง แตกหนึ่งแตกหนึ่ง โอเคเราถอยก่อนนะ ไม่งั้นเราตุยเย่เฮ้ยบริษัทมันจะเอา เราวิ่งก่อน เราวิ่งเลยเราวิ่งเลยอย่างนี้ เนียนไว้ก่อนเนียนไว้ก่อน ลิงไปเอาไวเลตได้ เรา กดไอ้สเปลแล้วก็วิ่งเข้าไป แมน สวัสดีครับท่านผู้เจริญซึ่งมาเริ่มยา ผม โหย ไม่ตายได้ไงวะ มาดิมาดิมาดิ คิดไม่ทันนะเพื่อนถอยก่อนไหม คีร่าแรงมากเลยนะเราถึงได้ออกกันเวทสองชิ้นไงล่ะ อันตีเราจะมีนะ ชุบ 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 โอเค มาแล้วครับไกอา standard นะครับ เราออกเป็นเฮอร์คิวลิสเมกเนตก็ได้นะ เวลาเลือดร้อยอาจจะเลือดแรงนิดนึง แต่อาจจะมีผลมากเท่าไหร่นะ ตอนนี้เราก็รอดักมันตรงนี้เลยนะ มันจะเดินมาแน่นอนเลยนะ นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ แล้วขึ้นมาเลยฮะ ต้องตาย ต้องตาย แตกหนึ่ง แค้นมานานไอเมจตัวนี้ เราถ่วงเวลาให้เพื่อนได้ดางนะครับ ถือว่าเป็น โอ้โห flicker ไปเลยเหรอ เกิน ถ้าเอาได้นะฮะ stun stun โดนอ่ะ ถ้าเจ้าก็เอานะเพื่อนจังหวะเนี้ย เรารอเรารอเรารอ เอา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 ลิกเตอร์มาดิ มาดิครับ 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 สวัสดีครับผม หวาน หวาน แตกหนึ่ง แตกหนึ่ง อึ๊ยโอ้โหยี ผลิตเกือบตายอะ กระต่ายเราฟรีมากจังหวะนี้ อย่ายึกยืออย่ายึกยือกระต่าย โอเคเรายังได้ assist อยู่นะ โอ้โหแรงนะลิเลน่าเรามีลิงนะ แตกสามทางไงเขากันยากครับจังหวะนี้ ชิปพับบัฟมานี่แม่งแรงจริงนะเนี่ย สวัสดีครับผม อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยทำไรอะทำอะไรกันอะ ไม่ระคายเคืองเลยว่ะ ก็มาหน่อยครับ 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 แตกหนึ่ง สวัสดีครับ สมาชิก สวัสดีครับ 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 โอ้โห ไม่ตายว่ะ เราจะตายแทนเรียบร้อย ถึงเราตายเราทำให้เพื่อนได้เปรียบนะ หรือเปล่า ตีป้อมดีกระต่าย กระต่ายตีป้อมเลย แทงเราตีป้อมจบ โอ้โห สุดจัด กระต่ายไม่ตีป้อม โอเค ชนะแบบ ยังไงดี ได้ที่สี่นะครับ เราชนะมาแบบทุรักทุเรมากๆ เนาะ เออ เอ็ม พี ก็ได้แก่กระต่ายอยู่แล้วนะครับ เล่น safe จัดๆ เกมนี้ตายแค่หนึ่งเองมั้งเนี่ย กดไลค์ทุกคนเลย เอ้ยไม่ใช่ กดไลค์สิ โอเค เราฆ่าไปทั้งหมด ห้าตัวนะครับ ตายไปหกนะครับ assist ไปเก้านะครับ ตอนนี้เราไม่ได้เล่นแบบคิวแบบโหดเวอร์วังอลังการนะ แต่เราเล่น เอ้ย เน้นให้เพื่อนเล่นง่าย ก็คือถึงแม้เราตายแต่เราก็ได้เปรียบ เหมือนแบบเมื่อกี้นะ เราสามารถแบบที่จะแยกไฟได้ แล้วก็แบบว่า สามารถทำให้ carry กับ mage เขาไม่มีที่ยืนอ่ะ คือแบบถ้ายืนอยู่ก็คือตายไปแล้วอ่ะ เออ นะ เราก็แบบดูจากวิธีที่ผมเล่นคือแบบผมจะไม่สนใจใครนอกจาก mage แล้วก็ carry นะคือวิ่งใส่ใส่เลย ถึงแม้ว่าตรง fight เมื่อกี้เราจะได้ kill ได้แต่แบบว่ามันก็ทำให้เราแพ้ fight ได้เพราะว่า carry กับ mage เขายังฟรีอยู่เนาะโอเค ของก็ตามนี้เลยที่จริงเปลี่ยนจาก Broken Spear เป็นนามูลานะจะแรงกว่าเยอะ damage ก็น้อยนะ สิบสี่จุดแปด แต่เรารับ damage ไปถึง ยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง นะรับ damage รองมาจากแท้งเราเลยนะคือแบบมันตัวรับ damage ได้ดีนะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมหน่อยนะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย